เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ tolearn ครับนะฮะ วันนี้จากที่น้องๆหลายๆคนบอกว่า เกม spore ครั้งที่แล้ว มีปัญหา ผมก็เลย มาอัดคลิปสอนวิธีโหลดใหม่ค่ะคราวนี้ผมจะให้ลิงก์โหลดไว้สามลิงก์นะฮะเพื่อแบบลิงก์ไหนมีปัญหาก็ เลือกโหลดใหม่ได้ แต่อย่าลืมนะฮะก่อนโหลดเราควรปิดสแกนไวรัสก่อนฮะ ถ้าเป็น Windows 10 นะฮะ ถ้าเรากดไปที่ เมนูหลักนะฮะ กดที่ตั้งค่า ฮะรูปอันนี้นะฮะวงเวียนปลอดภัย กด Windows Defense นะฮะ กดปิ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 ดหรือไม่ก็ปิดอันนี้อันเดียวก็ได้ฮะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาเริ่มโหลดกันเลย นะสำหรับลิงก์แรกนะฮะ ให้เข้ามาที่นี้นะครับให้เรากดเนี่ย download now นะฮะ download now แล้วก็รอสักครู่ นี่ไม่ใช่นะฮะกดไปจนกว่ามันจะอันนั้นนะฮะ นี่มันขึ้นเป็นงี้เลยฮะ ถ้ามันขึ้นเป็นงี้เราต้องมี uTorrent นะฮะ นี่แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้เหมือนกันมี2ลิงก์นะให้โหลดง่ายโหลดกันง่ายๆนะฮะ นะ เราก็กดตรงที่เราโหลดเข้าไป ครับ ก็เลือกได้ที่จะให้มันลงไว้นะฮะ รถผมตั้งได้ไว้ละ นี่ฮะ สร้างใหม่ก่อน หนึ่ง หนึ่งแล้วกันเพราะมี3ลิงก์ผมจะเอาไว้ที่1โฟลเดอร์1ตกลง มันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ 4.79 จิก ถ้าอยากให้ไวนะฮะ หรือวิธีนี้มันจะเป็นวิธีแบบช่วยให้ไวได้ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะให้เรากดคลิกขวานะฮะ ตรงที่กำลังดาวน์โหลดไปที่ภาษาอังกฤษนี่นะฮะกดที่ขั้นสูง แล้วก็กดใหม่อีกครั้งฮะบังคับเริ่ม มันก็จะเริ่มนะฮะ นี่ก็เราก็จะรอไว้ก่อนฮะส่วนลิงก์ต่อไปนะฮะ มาแล้วให้เราเข้ามาที่อันนี้ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ รอสักครู่นะฮะ ไอ้นานจังเลย อันนี้ไว้ก่อนนะฮะงั้นนะ งั้นเรามาที่นี้ก่อนเลยก็ได้ นี่มันจะเป็นรูปเรืออย่างนี้นะฮะ พอเราเข้าไปปุ๊บให้เรากดที่รูปแม่เหล็ก อันนี้มัน เว็บของผมมันแปลเลยกลายเป็นรับฝนหนักตรงนี้ฮะ แต่ถ้ามันไม่ใช่มันจะเป็นภาษาอังกฤษอีกอย่างนึงนะฮะ แล้วกดที่ตรงรูปแม่เหล็กเนี่ยฮะ มันจะถามว่าเปิดอยู่ไทยแลนด์ไหม แล้วกดเปิดไป นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เราก็จะไปเลือกอันนี้ใหม่ แล้วผมจะเปลี่ยนนี้เป็น2นะฮะ เลือกเป็น2ปุ๊บกดตกลงไว้ฮะ นะผมก็จะทำเหมือนเดิมนะฮะ ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนขออภัยด้วยพอดีผมมาทำคลิปที่บ้านเพื่อนนะฮะ วันนี้ผม ไม่อยากให้พี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆรอนานนะเพราะนี้ผมต้องไปทัศนศึกษากับโรงเรียนด้วยฮะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะฮะ ก็เลยต้องรีบทำไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆที่รอเกมนี้จะรอนะฮะ มันก็จะได้เหมือนเดิมฮะ รอโหลดเหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปลิงก์นี้นะฮะ ให้มันนานจัง ลองกดตัวนี้สิ เดี๋ยวเรากลับไปก่อน รอสักครู่นะฮะ แป๊บนึง ใจเย็น สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหา error นะฮะ มันน่าจะเกิดเนื่องจากโปรแกรมตัวเกมนะฮะ หรือไม่ก็ การที่เราไม่ได้ปิดสแกนไวรัสก่อนดาวน์โหลดนะฮะ แต่ใครที่ปิดแล้วก็อาจจะเป็นที่ตัวเกมนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ย สองลิงก์นี้ไว้ให้ใหม่ แต่ผมจะตัดคลิปไปตอนที่พวกนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันนะฮะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่รอนานนะฮะ หรือไม่ก็พอนี้มาเดี๋ยวผมจะตัดคลิป มาบอกอีกทีนะฮะ โอเคครับ ครับสำหรับ ที่จะบอกนะฮะ ลิงก์นี้นะฮะ ลิงก์นี้นะ ถ้า มันเป็นที่เน็ตผมหรืออะไรก็ไม่รู้ เพราะตอนนี้เน็ตผมช้ามากเลยฮะ เนี่ยมันจะให้พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะเป็นติ๊กถูกกดอนุญาตให้ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็เนี่ยขึ้นแบบคลิปเก่าผมอะฮะ มันจะขึ้นแบบเนี่ย แบบเนี้ย ให้ดาวน์โหลด 3.3 จิกเนี่ยนะฮะ ถ้าแล้วเราก็กดโหลดแต่ลิงก์ที่2ฮะ เราสามารถเข้าไปดูอันนี้ได้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะรอโหลดก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีนึง เอาละครับ ตอนนี้เราก็ โหลดเสร็จ หนึ่งเว็บแล้วนะฮะ เป็นเว็บนี้นะฮะ เว็บนี้เนี่ย เนี่ยโหลดทาง uTorrent นะฮะ เนี่ย ให้เรากดเปิดโฟลเดอร์ที่บันทึกนะฮะ กดปิดเลยก็ได้ฮะนี่ นะ มันก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอได้ไปปุ๊บ ให้เรากดที่ นี่ฮะ รูปแผ่นซีดี ใช่ป่ะไม่รู้นะ นี่ผมลองทำครั้งแรกเลยนะฮะ รอสักครู่ ใช่ครับ ใช่แต่ถ้ากดเย็ดนี้นะฮะ ถ้าไม่กดเย็ดอันนี้ มันจะเข้าไปให้อ่านอะไรก่อนฮะ กดเย็ดไปเลยฮะ เรากด select เข้าไป นะ เราก็รอนะฮะ นะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะรออีกเว็บนึงนะฮะ นี่กำลังโหลดอยู่ โอเคนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เสร็จติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะนี่พอติดตั้งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เรากดนี้เข้าไป อันนี้มันคือ นี่ทดลองเกมนะฮะ ถ้ามีเสียงฟลงมีฟลงเฟลสก็ ขออภัยด้วยนะฮะ เพื่อนแม่งพูดมากครับ นะ ยังไม่หยุดครับเพื่อนผม ยังอีก ยังไม่มาเลยเนี่ย เฮ้ย <laughs> รอสักครู่นะฮะ นะเริ่มมีเมาส์นะฮะ ตอนนี้ เริ่มมีเมาส์ขึ้นนะฮะ มีแค่เมาส์นะครับ แต่ไม่มีเกมนะครับ ตอนนี้ มัน น้องๆ หรือเพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะใช้ว่า เฮ้ย เชี่ยนี่แม่ง มึงสอนกูมั่วเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี้ เพิ่งทำสดๆตะกี้พร้อมกันเลยฮะ ไม่ได้ดู YouTube ใครมาด้วยครับ นะตอนนี้ก็รอกันนะฮะ จะย่อโปรแกรมไว้ก่อนฮะ ครับ ตอนนี้กดย่อไม่ได้ครับ อ๋อ ย่อได้ครับ ตกใจนะฮะ ผมจะปิดเกมไปก่อนแล้วผมจะลองไปเข้าในแฟ้มนะฮะ ตะกี้มันจะขึ้นหน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมนี่มันจะขึ้นหน้าเดสก์ท็อปเลยฮะ เราจะลองเข้าใหม่กันนะฮะ คราวนี้เมาส์มาไวนะฮะ แต่ตัวเกมมาช้าเหมือนเดิมนะฮะ มาแล้วฮะ เฮ้ย นี่ครับ เสียงดังแสบหูนะฮะ ฟังทีคอมแทบพังเลยครับ เล่นได้นะ เล่นได้แล้ว สำหรับคนที่ อยากให้เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ไว้ให้นะฮะ รออัปเดตก่อนฮะ อัปเดต Connect Data สักครู่นะฮะ ถ้าเสียงเกมดังก็ขออภัยนะครับ เพราะ มันดังเบาไม่ได้นะครับ สเปล ย่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้ โอ้โห เสียงเกมดังมากครับตอนนี้ เสียงพูดกำลัง โอ้โห หูแทบระเบิด เสียงพูดนี่แทบทะลุทะลวงนะฮะ เราต้องสู้กับเสียงเกมครับ เพราะตอนนี้คอมผมค้างฮะ ไม่ใช่อะไร รอแป๊บนึงนะฮะ มาแล้วครับ เอาว่าเล่นได้นะฮะ ต้องรอไปครับ ทางนี้ผมจะ เว็บนี้เสร็จไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอีกเว็บนึงฮะ ที่นี่ฮะ กำลังรอดาวน์โหลดอยู่ฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ รอเสร็จแล้วกันนะฮะ ครับ เอาละครับ ครับตอนนี้นะฮะ ที่ ก็เสร็จอีกอันนึงแล้วนะฮะ นี่ อันนี้ฮะ ใช่ไหม ใช่ชื่อนี้ไหม เดี๋ยวผมลองเปิดก่อน กดไปที่มันเดิมนะ เปิดไฟที่บันทึกฮะ กดปิด ใช่ไหม ใช่ฮะ เพิ่มแป๊บนึง ถ้ามีปัญหาเกมอะไรให้เรามาติดตั้งที่อันนี้นะฮะ ให้เข้าไปที่อันแรกนะครับ ไฟล์อันแรก เข้าไปปุ๊บ นี่ก็นี่นะฮะ ก็ติดตั้ง มันคืออะไรเอ่ยตะกี้ แต่ผมมีอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจฮะ อันนี้คือน่าจะเป็นรูปภาพนะฮะ อ๋อรูปภาพอะเราต้องกดที่นี้กันฮะนี่ Stream Up นี่ฮะ Set Up นะฮะ ถ้าไม่เสียงเบาขออภัยด้วย <coughs> เพิ่งกลับมาจากทัดนะฮะ เปลี่ยนภาษาอังกฤษนะฮะ กดโอเค รอสักครู่นะฮะ นี่อยู่นี่นะฮะ ผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จอีกแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ให้กด next นะฮะ เดี๋ยว back ก่อน back ก่อน กด next นะฮะ มันจะขึ้นให้ถามภาษานะฮะ นี่ฮะ มีแต่ภาษาอังกฤษนะฮะ เรากดอังกฤษไว้ next ฮะ ไปเข้าไปหาแฟ้มที่เราเรียกไว้นะฮะ สเปอร์ นี่นะครับ 2 ชิ้นที่ คืออะไรอ่ะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ๋อ มันมีอยู่ข้างในแฟ้มคล้ายๆกันครับ มันเลยติดตั้งไม่ได้ เดี๋ยวติดตั้งในอันนี้แล้วกัน กด insert แล้วฮะ รอ กด next แล้วก็รอนะฮะ อันนี้ก็สำหรับเว็บนี้นะฮะ นี่เว็บตัวนี้ ที่รับฝนตกหนักนี่นะฮะ อันนี้ผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จอีกแล้วกัน เอาละครับ ตอนนี้ก็ เป็น finish เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ กด finish นะฮะ finish เราก็รอสักครู่นะฮะ มา สำหรับคนที่ขึ้น เกมมีปัญหาในแบบเล่นอยู่ดีแล้วมันหลุดออกไปฮะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หาวิธีแก้ไม่ได้เลยครับ ผมเลยต้อง โหลดใหม่อันพวกนี้ใหม่นะฮะ เผื่อเว็บ เผื่อลิงก์อื่นจะดีกว่าอันเก่านะฮะ รอสักครู่นะฮะ ตอนนี้กำลัง รอเหมือนเดิมครับ ผมสต็อปให้ก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ ถ้าใครรอไม่ไหวก็กดข้ามคลิปนี้เลยนะฮะ เมาส์เริ่มมาแล้วนะฮะ
นะครับหมวย ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอ่ะ แต่โชคดีของคนไทยสังคมฮะวันนี้เราจะได้เห็นใบหน้าของเธอเรียบร้อยแล้วหน้ากากอาหมวย จากหลัง หน้ากากอาหมวย
ขอย่อก่อนฮะ ผมจะปิดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าใหม่ พูดเลยครับ ผมขอลองเข้าใหม่ก่อน ได้แล้วฮะเนี่ยมันขึ้นมาอยู่หน้าจอเนี่ยผมเข้าแล้ว ไอคอนเดียวกันตะกี้นะฮะนี่ ถ้ามันค้างให้เราออกก่อนแล้วเข้าใหม่นะฮะ น่าเห็นไหม ได้แล้วฮะ คืออย่างวะเนี่ยนะ โอเคนะครับ ออกก่อน สำหรับวันนี้นะฮะ ไม่มีอะไรแล้วครับแค่นั้นนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาในเพจได้นะฮะ เพราะเพจจะมีแอดมินหลายคน รอตอบให้ความรู้นะฮะ นะมันมีแอดมินประมาณ3คน4คนนะฮะเผื่อผมไม่อยู่ แต่ถ้าแอดมินตอบไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้จริงเดี๋ยวแอดมินเขาจะมาบอกผมเองเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ใหม่นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขออภัยที่เวลามันยืดยาว แต่ขอให้ทุกคนกรุณาฟังให้จบนะฮะต่อให้เราไม่ได้คบกันนะฮะมาเป็นเพียงเชียวมึง โอเคนะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาอย่างที่ผมบอกได้นะโอเคนะฮะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ อย่าลืม ผมจะชี้แจงเรื่องการตอบเม้นต์นะฮะเดี๋ยวถ้าใครสงสัยจริงๆ อย่างที่น้องคนนี้เขาเข้ามาถามผม กับเกม spore นะฮะ ไหนเอ่ยนะครับ น้องคนนี้ เขาเข้ามาถามเห็นไหมเกมเป็นไรผมก็ตอบไป เท่าที่ทำได้นะฮะ เพราะมันจะดีกว่าการไปตอบใน แบบ พวกเม้นต์ล่างๆล่างๆนะฮะมันจะทำให้ผมงงนะเวลาตอบกลับไปตอบกลับมานะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรครับ ฝากกดใจ เอ้ย กดใจว่างั้น ถูกใจแล้วกด Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถทักเข้ามาในเพจนะฮะ หรือถ้าไม่สะดวกก็ เมนไว้ใต้คลิปได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ตัวนี้ไว้ให้นะครับ กับลิงก์โหลด ลิงก์โหลดอันนี้นะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ